บอกเลยว่าวันนี้นะครับผมจะพาคนมาแปลงหนึ่งในเมนูกับแกล้มที่ผมมักที่สุดเลยนะจ๊ะนั่นก็คือนี่ไก่ใต้น้ำนะฮะแล้วก็อย่าลืมกินกับปูมน <laughs> นะครับลำบะลำบะหูแต่หูยังยังคือนะฮะอ่ะเครื่องมันนะครับเครื่องไก่ใต้น้ำมันก็บะหมี่อย่างนักนะครับก็เหมือนเครื่องไก่นึ่งทั่วไปเลยนะครับผมเนาะจะไข่พริกแห้งนะครับเม็ดหอมป้อมแมกหอมป้อมนะตามนั้นนะครับปกติแล้วจะตำเมานะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาตำมาแต้มได้ทั้งสิ้นนะเราอยู่ป่านเนาะนะ <laughs> มันเดิกละนะครับผมเนาะเอากุ้ยางเคาะลงไปใส่หม้อเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยให้มันปั่นง่ายๆนะครับผมเนาะแล้วเราก็เอาเครื่องปั่นอ่ะปั่นเข้าไปเลยนะครับเตะเข้าไปเรื่อยๆโอ้ยมันปั่นยากนะขออนุญาตเปลี่ยนภาชนะนิดหน่อยนะเราก็อย่าเอามาใส่ในที่มันเป็นกระบอกนะครับแล้วเพื่อที่จะซุกซอกปั่นไปเลยปั่นจนแล้วละนะแล้วก็นี่เป็นไก่นะครับใช้ไก่ไอ้ไก่เหลืองๆไก่ดีซ่านนะเนาะมันถึงจะล้ำนะครับมันจะบัดเหนียวล้ำไปนะจ๊ะแล้วก็อย่าเอาเครื่องนะครับปั่นตะกี้ใส่เข้าไปเลยปรุงรสด้วยผงปรุงรสกาลุงแดงเกี๊ยวเมียงนิดหน่อยแล้วก็อย่าเป็นน้ำปลาแฮมนิดหน่อยนะจ๊ะเสร็จปุ๊บเราก็จะกวนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับถ้ามันเข้ากันก็ถือว่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะเอาไปทำไก่ใต้น้ำกันดีกว่านะครับต่อไปเราก็จะมาเคาะเนี่ยไอ้ไก่ใต้น้ำของเราเนี่ยเอาใส่หม้อเลยนะครับหม้อนี่ไอ้คือหม้อที่เราจะเอาไปทำไก่ใต้น้ำนั่นแหละเนอะเอาเป็นหม้อที่มันก้นมันเลิกๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าบางอันแล้วเนี่ยน้ำมันจะบัตันได้ระเหยลงมานะครับหลังจากที่เราเคาะไก่ลงไปใส่ในหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นหม้อแหมใบหนึ่งมาควบตั้งบนแล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับผมเนาะนี่ประมาณนี้นะเราก็จะเอาหม้อมาควบอีนะครับผมเนาะแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยเนาะทำไมถึงฮ้องว่าไก่ใต้น้ำนะครับวิธีการปรุงมันก็คือว่าเนี่ยเราจะเอาหม้อใส่น้ำไว้ตั้งบนนะครับเวลาเราเปิดแก๊สแล้วเนี่ยไอ้ไก่ตั้งลุ่มเนี่ยมันก็จะออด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 มันก็จะฮ้อนนะครับแล้วไอ้น้ำจากไก่จากน้ำพริกจากจิ้นไก่นะมันก็จะระเหยขึ้นไปตั้งบนกันตัวกันกลายเป็นเม็ดฝนตกลงมาใส่ไก่แหมรอบนะฮะมันมันก็เลยฮ้องว่าไก่ใต้น้ำนะครับผมเนาะและแหมอย่างหนึ่งก็คือน้ำตั้งบนนี่มันก็จะกลายเป็นไอ้น้ำย้อยลงไปตั้งลุ่มนะครับประมาณนี้มันก็จะเลยทำให้มีน้ำอยู่ในไก่ใต้น้ำของเรานะครับผมเนาะประมาณนี้เนาะนี่คือวิธีการทำไก่ใต้น้ำก็บ่ยากนะครับเปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนน้ำมาประมาณ สองสาม รอบนี่แหละนะครับเนาะถ้าใครใช้ไก่เมืองเหนียวๆเขาก็จะเปลี่ยนน้ำหลายรอบหน่อยนะครับถ้าใครใช้ไก่สามสายพันธุ์เหมือนผมเนี่ยมันก็จะบอกให้เหนียวได้นะครับสองรอบก็ได้ละเนอะเสร็จปุ๊บก็จะใส่เป็นต้นหอมหอมป้อมนะครับอันนี้เป็นใบมะกรูดนะจ๊ะแล้ววันนี้ผมอยากจะให้มันหอมๆหน่อยผมใส่ใบกะเพราตัวนะครับผมเนาะใครมักลูกโดดก็สามารถใส่ลูกโดดได้ตัวเหมือนกันนะครับผมก็ซื้อมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่นะถามว่าทำไมไม่ใส่ลืมนะลืม <laughs> อ่ะโอเคนะฮะหลังจากเรากวนทุกอย่างเข้ากันไปที่เรียบร้อยก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเมนูไก่ใต้น้ำของเรานะครับจะไปแปลงกินแปลงขายได้หมดนะครับลำเหมือนกันเลยนะจ๊ะอ่ะเราก็จะมาตักใส่จานกันดีกว่านะครับผมนะตักเข้าไปเลยเมนูนี้ผมมาใส่หัวไก่กับก้นจูนไก่เพราะผมมามักนะฮะ <laughs> ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับใช้เป็นไหนเปิ้นฮ้องว่าใดอ่ะเศษจิ้นควายก็ได้ล้ำเหมือนกันนะครับงอดงอดงอดอีเลยนะฮะแต่มันก็กลายเป็นควายใต้น้ำเหียนะฮะมันไม่ใช่ไก่ละ <laughs> แล้วละนะครับผมไก่ใต้น้ำของเรา อย่าลืมจูมันนะครับ ต้องกินกู้กับนี่นะครับ ปูหม่นขออนุญาตนิดหน่อยนะ ของฝากจากเมืองน่านซุอ่ะ จัดไปหนึ่งโบก เหมาะนะฮะ <laughs> หันมันใสๆนะสู <laughs> ไม่อยากจะเอ่ยนะครับ มา สูลองเอาไปเงี่ยพอได้เลยนะครับ ผมเนาะไก่ใต้น้ำเนอะเมนูนี้เนี่ยจะได้กระตึงลำนะครับ เพราะว่าตอนที่เรากินนะเราเมาแล้วนะฮะเราหมูรสหูชาติเสียงอะ <laughs> อาสูขอมจักจอกแล้วอ่ะ everybody ยอก